นะผู้หญิง
เฮ้ย
บอกว่าจับดิจับดินมของจริง ไอ้นี่บอกว่าโอ้ยดึงกูหน่อยกูจับมือแม่งเลย
เอา
แล้วทำยังไง
เหลือเหรอไม่ได้บอก
ฮะ พูดโอ้พูดขนาดนี้
ของจริง นมใหญ่จัดไง
เฮ้ยออกกล้องมาเนี่ยไม่ออกสื่อเนี่ย ออกสื่อ
เล่นไป อ๋อเราเป็นคนเปิดเผยไง
โอ้ไม่ทันแล้วจะแก้ตัว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ยเมื่อกี้แต่ใครวะ
โอ้ยโอ้
เกมในครึ่งเวลาหลังแล้วตอนนี้กลับลงมาสู้กันต่อต้องบอกว่าครึ่งเวลาแรกครับมีประตูเดียวเป็นของแสงหิรัญครับขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมของครึ่งแรกครับจากประตูของตั้มครับ แล้วก็ยังนำอยู่1-0ครับโอ้โหแล้วจัดลูกนี้เข้าด้านข้างตาข่ายครับสำหรับแสงหิรัญ ในครึ่งเวลาหลังก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเหมือนกันครับส่งจ๊อบลงมาบิ๊กลงมาคนครับ
ที่ลงมาดีสอง
ก็ถือว่าข้างหน้าเนี่ยยังเป็นกิ๊กแล้วก็ตั้มครับผู้ยิงประตูได้ครับยังอยู่ในสนามเล่นคู่กับบิ๊กเลยครับตรงกลาง ให้ออกมาขวาจับได้ครับกิ๊กเปิดเปลี่ยนออกมาทางซ้ายสุดบอลสกูมาแล้วติดโอ้โหจังหวะนี้ไม่ดีครับ โอ้แล้วจังหวะนี้
จับด้วยเลย
ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ไปก่อนแล้ว โอ้สนามลื่นๆแบบนี้ต้องระวังครับจังหวะเข้าบอลครับ
อาทิตย์หน้าวันแม่
บางครั้งเนี่ยตัว
ขอได้โอกาส
อาจจะถลำแล้วมันลื่นลงไปด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องระวังครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อคืนนะเดี๋ยวผมจะไป
เข้ามาท้าครับ50-50ครับอันตรายครับ
ได้ แมว
บอลไหลมาต่อ ลูกนี้
เตะลงมาเนี่ย ให้มันไปใช้แล้วก็ลงมา
ดึงอยู่ คนเดียวแล้ว จังหวะแย่งที่บอลครับ จังหวะสุดท้ายครับพาผู้ตัดสินให้ครับ ก็นี่จังหวะกระทบกระทั่งกันครับต้องขอขอบคุณครับทีมงานครับจังหวะกระทบกระทั่งกันแล้วรู้จักเดินมาจับไม้จับมือขอโทษกันเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นการแสดงน้ำใจนักกีฬากับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับถือว่าเป็นสปิริตในสนามครับต้องขอขอบคุณครับ
แต่ยังดีกว่าไอ้ตัวนี้นะไอ้พวกนี้ลอกนะเว้ย
ไปคิกจังหวะนี้ครับอยู่ที่บอลครับ
ใช่ไหม
เพื่อนอัดสามครับ
แต่พวกนี้มันจะไม่
กำแพงใช้3คน ไหลมาบิ๊กยิงโอ้โห ไม่ตรงเอาเป็นดิวของไทยครับ ตรงกลางเป็นดิวมันคู่วางเท้าแล้วไม่ตรงต่อว่าจังหวะสุดท้ายหลอกยิงเลยครับมันคู่
เปิด เอาเปิดข้างในห้องเปิดเข้าไปไง
เปิดลึกมาล็อกมงเช็ดสวยตรงกลาง
สามผมไม่อยู่แล้วผมจะไป
มงไม่โดนแล้วตรงนี้
ผู้ดาวบอลผมไม่อยู่นะผมจะไปดูสนามนู้นก่อนที่โทรบอกนะว่ามันชนะ เดี๋ยวผมส่งไอ้วัดมาเป็นตัวจริงถ้าดาวบอลชนะ
สนามนู้นเตะ
สนามนู้น
เปิดยาวขึ้นมา
สนามนู้นพวกเพื่อนผมเตะ
จังหวะสุดท้ายครับ
889นี่ไง
จะเตะได้เนี่ยนะตอนนี้คุณจะเตะได้
มันเตะที่หมายมันอะ
อยากได้แชมป์แบบเอากูลง
เกี่ยว
อ้าว ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ
เนี่ยนะเนี่ยยังเตะอยู่อย่างเงี้ย
อ้าว
ตกหนังยังเตะได้ด้วย
เจอ
เตะไม่ได้หรอก
ดึงอยู่แล้วกระดกลูกนี้เตะยาวขึ้นมาข้างหน้า มงชนกันแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังครับแม่จังหวะนี้นี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับรู้จักขอโทษกันครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆทีมครับ
บ้านใคร
การแสดงสปิริตครับไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่งครับเราแสดงสปิริตกันได้ครับ ยิงยัดมาโอ้โห เท้าหนักครับตั้ม นี่พอตั้มลงมาเนี่ยต้องบอกว่าเกมของไทยแลนด์เนี่ย vision ในการผ่านบอลเนี่ยดูดีขึ้นเยอะครับ ก็จากลูกส่งเข้าไปให้กิ๊กจบเนี่ยก็เป็นตั้มเนี่ยตรงกลางในแผงมิดฟิลด์ว่าจบได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอันตรายขึ้นครับ บิ๊กเคาะมาทางขวาบอล ไปต่อสุดเส้นแล้วจังหวะสุดท้าย ดึงอีกทีหนึ่งจะไปไม่ได้ครับแย่งที่บอลผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะแล้วเก็บกลับมาได้ครับแสงหิรัญชิปข้ามมาทางซ้ายโอ้โหจังหวะ เอ้าแล้วมือไปเกี่ยวกันนิดนึงโอ้โหบิ๊กต้องระวังครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นเพื่อนอัดสามครับเนี่ยจังหวะมือไปเกี่ยวจังหวะเติ้ลเนี่ยถึงบอลก่อนแล้วมือไปเกี่ยวกันครับ ต้องระวังนะจังหวะแบบนี้ครับอาจจะไม่ได้เจตนา100%ก็จริงนะแต่ว่า ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ บางครั้งตั้งใจเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีก็มีสิทธิ์เจ็บเหมือนกันครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เติ้ล บอล เกมไม่ค่อยจะคืบหน้าเพื่อนอัสสัม เอาแล้วให้มา ดึงหลบอีกทีหนึ่งไหลไม่ผ่านครับบอลสุดท้ายไปยาวขึ้นมา ไม่ผ่านกิ๊กก็เก็บได้แต่งเข้าซ้ายลูกนี้ไปต่ออ้ำเป็นตั้มครับขอไปครับย้อนกลับมา บิ๊กจ่ายลูกนี้แล้ว หลบซ้ายหลบขวาอยู่ แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์นี่ครับนอนลงไปเล่นบอลครับเติ้ลครับจังหวะหลอกจะยิงครับดูครับล็อกซ้ายล็อกขวาเลย พยายามจะไปขวางครับเติ้ลโอ้แล้วไปคิกระยับแบบนี้ครับ อันตรายครับตั้งก็ได้คิกก็ได้ครับซ้ายขวาเลยนะตอนนี้
ซ้ายกว่าขวา เพราะมันกำแพงขวาวะ
ใครจะยิงเท่านั้นเองครับซ้ายได้ขวาได้ครับ กำแพงนี่ใช้กี่คนครับสี่คนเลยครับเพื่อนอัสสัม ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับ
บอกแล้วมุมเนี้ย
โอ้แล้วเรียบร้อยจริงๆครับมาฟรีคิกต้องให้เลยครับระยะจ่อๆแบบนี้ครับแล้วใช้ความแรงเข้าว่าครับกิ๊ก โอ้ต้องฟันด้วยซ้ายข้างถนัดเต็มๆครับ2-0ครับสำหรับตอนนี้แสงหิรัญโอกาสเป็นแชมป์นี่ต้องบอกว่ามาเริ่มมีเยอะแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าเวลายังไม่จบครับสำหรับทางด้านเพื่อนอัสสัมครับต้องเวลายังไม่จบนี่ก็ต้องเดินหน้าบุกต่อไปเนี่ยเกมนี้เล่นไม่ ต้องบอกว่าเล่นไม่ค่อยดีเลยผู้เล่นหลายๆคนครับต่อบอลกันไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองครับ นี่ข้างหน้านี่ถ้าจะหายไปเลยครับแล้วปังเอ้าโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ ก็ถือว่าอ้ำวันนี้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีแม้จะโดนใบเหลืองไปแล้วครับ โอ้โห จริงๆผู้เล่นที่โดนใบเหลืองโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟกับการเจอกับกองหน้านี่ต้องบอกว่า ต้องหยุดเกมกองหน้าบ่อยๆมากโอกาสโดนใบเหลืองที่2ก็มีต้องระวังด้วยครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับ เล่นสั้นๆครับเพื่อนอัสสัม มูลพงษ์แล้วก็ บอลเนี่ยมันออกหลังไปก่อนแล้วครับ กิ๊ก เปลี่ยนการสวยข้ามมาทางซ้ายเกอร์ กระโดดต่อโอ้โหแม่พยายามจะ วิ่งจิกปลายเท้าแล้วครับจังหวะนี้สปีดไม่ไปจริงๆครับบอล สนามลื่นครับตั้ม บอลช้าเกินไปครับแม่จังหวะนี้ดูครับหลุดขึ้นมา ไปต่อแล้วหักไม่ผ่านเติ้ลครับเนี่ยต้องช่วยกันเล่นครับสำหรับเพื่อนอัสสัมนะ ดูครับ เราให้สัญญาณเปลี่ยนตัวมาที่ข้างสนามครับบอล โอ้ใครจะลงมาตอนนี้ต้องการผู้เล่นในแนวรุกครับ เล่นก่อนครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นก่อนครับ บิ๊ก เกอร์เปิดไม่ถึงครับดักได้ครับบิ๊ก จ่ายทะลุโอ้โหแอร์จับบอลไม่ดีครับแม่วันนี้ดูครับเล่นต่ำกว่ามาตรฐานชัดเจนครับ บิ๊กแก้กันออกมาได้สวยครับแสงหิรัญ ตั้ม แต่งแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้ยิงลูกนี้ตะบันด้วยขวาแล้วดูว่าบอลฮุกเนี่ยสายเห็นครับมองอย่างมุมนี้ครับกลางสนามได้เมื่อสักครู่นี้จริงๆผู้สาวตูก็เห็นวิถีบอลแต่ไกลครับแต่ว่าโอ้ต้องบอกว่าลูกยิงนี่สมบูรณ์แบบครับโค้งด้วยครับน้ำหนักทิศทางได้หมดเลยครับสมบูรณ์แบบจริงครับจังหวะ ได้ประตูที่3ของแสงหิรัญครับ โอ้โหตั้มนี่คนเดียว2ประตูวันนี้กลับมาลง สนามให้กับทางด้านแสงหิรัญครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับกับแสงหิรัญครับ โอ้โหถือว่า นี่ครับเกมนี้ถ้าเกิดแสงหิรัญเอาชนะเพื่อนอัสสัมได้ถือว่าเป็นการล้างแค้นได้เลยครับเพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วที่เพื่อนอัสสัมเป็นแชมป์ก็พวกเขาเอาชนะแสงหิรัญมาได้ครับในฤดูกาลที่แล้วครับแล้วก็เป็นแชมป์ไปครับ คู่นี้ถ้าใครชนะนี่ไม่ว่าช่วงต้นฤดูกาลหรือว่าท้ายฤดูกาลครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่มีความสำคัญทั้งนั้นครับ กอล์ฟเปิดยาวลูกนี้ไม่มีใครข้างหน้า เกมผ่านมา8 นาทีเศษๆครับใกล้จะ9 นาทีแล้วบอก ไปแสงหิรัญครับมาตอนนี้ต้องบอกว่าดูดีกว่าครับโดยเฉพาะจังหวะจบสกอร์ในวันนี้พวกเขาเด็ดขาดกว่าตัวชัดเจนเลยครับ ต่อย้อนกลับมา แหมให้กันไม่ดีจังหวะ2ยังได้อยู่บิ๊กวันนี้ก็บิ๊กอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเล่นได้ไม่ตามมาตรฐานของตัวเองการให้บอลการ พาบอลทะลุช่องที่เคยทำได้ดีครับต้องบอกว่าเจอกับแสงหิรัญครับรู้ทางเป็นอย่างดีครับเจอกันมาหลายแมตช์แล้วครับ
วันเท้ามันไกลมาก
เพราะฉะนั้นก็ หลายๆครั้งก็จับทางอยู่เลยครับ
แสงนี้ละไอ้เพื่อนอาสามมันเป็นบอลทางเว้ยมันไม่ได้เป็นบอลตั้งรับ
ไปต่อริมเส้นลูกนี้กิ๊กล็อกอีกทีหนึ่ง เปิดเปลี่ยนข้ามออกมาทางซ้ายครับเกอร์แม่ดึงบอลลงสวยครับให้ทะลุช่องมาบิ๊ก1-1บิ๊กจับเอาแล้วลื่นครับลูกนี้ไปเหนียวจากด้านหลังให้ฟาวล์ครับ เป็นฟรีคิกจากแดนตัวเองขึ้นมาสำหรับเพื่อนสามเกมนี้อย่างน้อยๆพวกเขาก็ต้องมองหาประตูแรกให้เจอซะก่อนครับ เกมนี้ถึงพวกเขาแพ้แต่ถ้าแพ้เพียงศูนย์ครับเกมที่เจอแสงหิรัญแม่ก็ต้องบอกว่า โอ้โหถือว่า เจอเกมหนักๆใหญ่ๆแบบนี้ครับเพื่อนอัดสามครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นวันนี้มากันฟูลทีมอยู่แล้วครับจะ โอ้แล้วบิ๊กคนเดียวเล่นยากเกินไปครับจากขึ้นมาบิ๊ก ไปต่อแล้วให้มาจอบจ่ายสวยด้วยทางซ้ายจับกิ๊กแล้วยิงโอ้โห ลูกนี้ครับต้องชมเลยตัวสุดท้ายของทางด้านเพื่อนอัสสัมเมื่อสักครู่ครับเป็นจักรครับโอ้โหเตะมาเมื่อสักครู่นี้วิถีบอลในหน้าปากประตูเองโอกาสเข้าประตูเองมีสูงครับแต่ว่าต้องบอกว่ากล้าเล่นนะจังหวะนี้ไม่เล่นก็ไม่ได้แล้วยิงยัดมาจังหวะนี้โอ้โหเกือบได้ครับประตูที่4ครับยังเป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านซ้ายเท่านั้นครับสำหรับแสงหิรัญโอ้ทีม แสงหิรัญวันนี้มาดุจริงๆครับมาเกมลุกดุดันมากครับวันนี้ครับโดยเฉพาะการส่งตั้มลงมาแทนพี่ตั้มครับ โอ้โหตรงกลางครับโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์ครับคุมเกมได้ดีกว่าครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยต้องบอกอย่างนั้นครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับใครจะออกครับน่าจะถอดเกอร์ออกวันนี้การได้อ้ำกลับมาลงเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลางให้กับทางด้านแสงหิรัญครับก็เลย สร้างความอิสระให้กับเกอร์ครับที่ไปเล่นเป็นวิงแบ็กแทนครับ ทุ่มยัดเข้ามาสวยครับบิ๊ก ก็ถือว่าเกมยังไม่จบเวลายังเหลือค่อนข้างจะเยอะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีสกอร์เพิ่มเติมก็ถือว่ายังมีสูงอยู่ครับ
เนี่ยยาวอ่อนไม่เอารองเท้ามาด้วย
ใครไม่ต้องทำอ่ะ แจ๋ว
มาลืมน่าจะลืมนะ
ยัดเข้ามาแล้วลูกนี้โอ้โหรับเข้าซองครับ พอสั้นๆมา
ยกเว้นรองเท้าตัวเอง
เปลี่ยนออกไปทางขวาลูกนี้ดิว
โยนเก่งเลยแบบ
บอลมันเล่นกันต่ำอันตรายนะ
เดี๋ยวลองไปดู
เปิดลึกมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาแล้วน่าดูครับกดดันได้ดีด้วยครับ
จำความได้ว่าไม่น่าจะเอามา
นำอยู่3-0ครับสำหรับแสงหิรัญ พักแล้วจังหวะนี้โดนแขนครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับเพื่อนอัดสามครับตอนนี้เติ้ลครับออกมาแล้วใครจะลงครับ เปลี่ยนเอาบอลลงมาน่าจะเล่นเป็นประกันหลังตัวสุดท้ายแทนเติ้ลเลยครับสำหรับบอล ริวเคาะมาโอ้โหเนี่ยไม่ได้เปรียบเลยจังหวะเล่นฟรีคิกลูกสูตรแบบนี้ครับ ดักกลับมาได้ดิว ถึงก่อนแล้วจะเกี่ยวหลบโอ้โหดึงไม่ผ่านจ๊อบครับจังหวะนี้ไหลออกมาทางขวาบิม ตั้มยิงอีกทีนึงโอ้โห วันนี้การเอาตั้มลงมานี่โดยเฉพาะการยิงไกลจากแถวสองนี่เห็นได้ชัดเลยครับ โอ้โหแล้วจับบอลไม่ดีเองจังหวะนี้กิ๊กในกรอบเขตโทษเยอะมากนิดเดียวเมื่อสักครู่จับบอลแรกดีๆมีโอกาสเลยครับ ไหลทะลุช่องมาสุดท้ายโอ้โหดูครับ จ่ายย้อนกลับมาก็โอ้โหข้างในไม่มีใครครับ เปิดทิ้งออกมาทางซ้ายสวยด้วยครับกิ๊ก อยู่ที่บอลครับทางซ้ายแล้วยิงยัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ มาดูว่าวันนี้โอ้ ถือว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วตอนนี้สำหรับแสงหิรัญครับ โอ้เกมฝนตกๆแบบนี้เพื่อนอัสสัมนี่มีปัญหาเลยครับ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวออกมาอีกแล้วครับสำหรับบอลน่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บด้วยครับ เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ ก็ต้องบอกว่าโอกาสที่พวกเขาจะ คว้าแชมป์ในดิวิชั่น1ครับมีสูงแล้วตอนนี้
บอลดีแค่ไหนวะ โอเคเลย
บิ๊กไปต่อโอ้ดูว่าฝนตกแบบนี้ เอ้าแล้วมาตอนสุดท้ายบอลเกือบสกัดไม่ดีครับ ตอนนี้เปลี่ยนเอาทางด้านหนึ่งลงมาอีกคนหนึ่งครับตรงกลาง ถอดเอาตั้มออกไปแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสิน โอ้ไม่ นี่จะเล่นเร็วแล้วบอลไม่ตรงจุดหรือเปล่ามาตอนสุดท้าย โอ้โหดูว่า เกมนี้เกมใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าสกอร์ที่เกิดขึ้นครับมาเป็นแสงหิรัญนำเยอะเลยครับ ไหลออกมาทางซ้าย ยิงโอ้โหเนี่ยวันนี้วางเท้าแต่ละครั้งไม่ตรงกรอบเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาสำหรับแสงหิรัญ
ช่วงหลังๆเริ่มทำเข้ามา
จากโด่งขึ้นมาก้มแล้วรับเข้าซองครับ พุ่งเร็วออกมาทางซ้ายไม่ถึงเพื่อนนี่ครับตรงกลางจาก ไม่ถึงแล้วเสียบอลครับเล็กไหลออกมาทางขวาบีม บิ๊ก นี่ครับแม้ฝนจะตกแต่เป็นแสงหิรัญยังต่อบอลได้ถือว่าโอเคกว่าครับ แล้วหลบไม่ดีจังหวะนี้บิ๊กไปต่อไหลมาเสาสองโอ้โหปัดได้ยิงอีกทีไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหจังหวะนี้ยิงเต็มๆครับในกรอบเขตโทษเมื่อสักครู่น่าจะเป็นเล็กครับเสาสองครับโอ้โหยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับ รอเพื่อนเติมอยู่ ฟาร์มบอลกันแล้วเป็นของแสงหิรัญ โอ้ย้อนแก้ไขกันสวยจังหวะนี้เอ้าเราให้ไม่ผ่าน จับแล้วไหลมาเดียวๆลูกนี้ชิปไม่ได้ครับโอ้โหดูผู้รักษาประตู super save เข้ามาลงไปนอนแล้วมือครับปฏิกิริยาไวจริงๆครับ โอ้ยังปัดได้ครับตัวนี้ล้มลงไปแล้วครับ จ่ายบอลลึกเกินไปครับเตะทิ้งขึ้นมา แล้วก็หลุดออกข้างไปครับ เล็ก เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับจ๊อบ ตามฟาดออกมาขวาสุดครับ บีม ตัดเข้าในแล้วขวาโอ้โหดูครับเล่นกันเต็มพื้นที่ครับแสงรันซ้ายไปขวาขวาตันกลับมาซ้ายครับมาเล่นกันดูครับ ลงตัวกว่าเยอะครับวันนี้ครับต้องบอกอย่างนั้นครับความพร้อมแล้วก็เรื่อง การผ่านบอลครับเกมที่พวกเขาถนัดครับทำได้ดีกว่าครับผิดกับทางด้านเพื่อนอัสสัมชัดเจนครับเกมที่เพื่อนอัสสัมถนัดเนี่ยว่าวันนี้ดูเกมยังไม่ติดปฏิปต่อเลยครับ แล้วแย่งที่บอลหลบไม่พ้นอีกครับวันนี้ จ๊อบปั่นโค้งมาปัดแล้วหน้ารับเข้าซองครับ เล่นเร็วขึ้นมาเลยครับบิ๊กพักไม่ดีเก็บได้ตรงกลางครับบีม ไปต่อแล้วจังหวะสุดท้ายยังได้อยู่จ๊อบปั่นอีกทีนึงโอ้โหคราวนี้ไม่ตรงครับ
สุดๆอะ เล่นโคตรดีวันนี้ แต่ว่าทีมนี้เล่นอ่อนไปแล้ว เล่นต่ำกว่ามาตรฐานเยอะเลย
บิ๊กให้สั้นๆมา ขวาสุด บิว รอเพื่อนเติมตรงกลางยังไม่มีใครเอาให้มาลูกนี้ แรงไปนิดนึง โอ้โหแล้วย้อนกลับมาไม่ดีครับ
ครับ
จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างโลกันนังจะเจอกับบางบางเจียครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับน่าจะมาถึงสนามอยู่แล้วครับ ให้ย้อนกลับมา โอ้โหดูครับโดนเพนซี่ขึ้นมาสูงจ๊อบ บิ๊กไหลเดียวๆจับแล้วหลบผู้รักษาประตู ชิปเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างน้อยๆก็ไม่แพ้เกมศูนย์ครับเกมนี้ จังหวะที่
โปรแกรมเป็นตัวใหม่แล้ว ตอนนี้ให้ตั้มยิงนะลูกนี้
แล้วนาทีตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับพลิกมาไม่ผ่านครับ ดักกลับมาได้ครับแสงหิรัญบอลอยู่ตรงกลางครับเล็ก โยกอีกทีโอ้บอลลื่นไปเองครับแล้วจะสวนกลับบอลขึ้นทางซ้ายครับบิ๊ก เลี้ยงจี้เข้าหาโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีเอาให้มาดิวหลุดมาแล้ววันนี้ยิงไม่ผ่านโกครับ เตะทิ้งออกมาทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเท่านั้นตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่ถึงแล้วอ้ำตรงกลางไปต่อเองจังหวะนี้ แล้วมาไปผลักจากด้านหลังต้องระวังครับ โอ้ลูกนี้เป็นลูกฟาวแน่นอนครับมาจากด้านหลังครับเติ้ล ต้องระวังครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับวันนี้สนามค่อนข้างจะลื่นครับฝนตกลงมาครับค่อนข้างจะหนักครับก็ยังไงกระทบกระทั่งกันก็รู้จักขอโทษกันครับในสนามครับเป็นเรื่องที่ดีครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆทีมครับ ฟรีคิกยิงยัดแล้วโอ้โหผู้รักษาประตูยืนตรงนั้นครับหนึ่งเกือบจะยิงเข้าเหมือนกันนะตรงกรอบครับจังหวะสองยังเป็นแสงรันบิน โอ้โดนลุมแล้วตันจังหวะนี้เป็น action สุดท้ายครับหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับโอ้โหเกมที่หลายๆคนรอคอยครับแสงหิรัญกับเพื่อนอัสสัมครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้เป็นแสงหิรัญทำได้ดีกว่าชัดเจนครับแล้วเอาชนะไป 4-1ครับโอ้โหแชมป์ไม่ไปไหนแล้วครับ
ต้องให้ ได้เขาไม่เอา
แสงหิรัญครับยังไงแสดงความยินดีด้วยครับโอ้โหเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วครับชิงดำกับ